รีวิวคลิก 110i นะครับผม ตัวนี้ปี 53 นะครับ เป็นตัวไม้ส้มนะครับผม สภาพก็สวยเลยนะครับ นะครับ สภาพก็ สวยนะครับ สีสวยนะครับผม สภาพดีนะครับ นี้แจ้งก่อนนะครับ สีเป็น สีเก็บมาใหม่นะครับ สีเก็บมาใหม่นะครับผม สีตรงเล่มนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขา ไปทำสีดำมานะครับ อันนี้ก็จัดการเก็บสีให้ใหม่นะครับ เก็บละเอียดนะครับผมไม่ได้เก็บแบบว่าขอไปทีนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับผมนี่ครับ งานผิวสีก็เรียบร้อยนะครับ ไม่มีแบบ ขรุขระอะไรนะครับ ไม่มีแบบเปลือกส้มนะครับ เก็บสีเรียบร้อยนะครับ ชุดสีสวยนะครับผม ชุดสีสวยรถสวยนะครับ นี่นะครับ สภาพดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัวท็อปคอมไบเบรกนะครับ แต่ว่า เจ้าของไปใส่ล้อซี่ลวดมานะครับเนี่ยครับ ปกติเดิมที่จะเป็นล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ ครับจะมีระบบเบรกคอมไบนะครับ นี่ครับ จะเบรกข้างหนึ่งก็อีกข้างหนึ่งก็ช่วยนะครับ เป็นระบบเบรกคอมไบของ Honda นะครับ ก็ตำหนิก็จะมีตรงนี้นะครับ แตกนะครับ ยึด cable tie ไว้นะครับ โดยรวมสวยนะครับ สภาพดีนะครับผม นี่นะครับ สภาพดีนะครับ อันนี้ก็เบิกให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นกันร้อนของแท้นะครับ ตัวนี้ก็ของแท้นะครับ เบิกให้ใหม่เลยนะครับ กระจกก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ โดยรวมคันนี้ก็ พร้อมใช้งานนะครับผม จบทุกอย่างเลย เก็บงานมาสวยนะครับผม เครื่องนิ่มมากนะครับ เครื่องนิ่มพร้อมใช้งานเลยนะครับผม เงียบมากนะครับ เครื่อง นิ่มๆเลยนะครับ อันนี้ก็แจ้งก่อนนะครับว่าที่ทำสีก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ เจ้าของเดิมเขาก็ไปทำสีดำมานะครับ ก็ต้องทำสีกลับเดิมนะครับผม ก็คุ้มเลยครับทีนี้พอทำสีกลับเดิมก็สวยเลยนะครับ สีสวยมากนะครับ ก็ไม่ค่อยมีตำหนินะครับ ก็จะมีแต่ตรงนี้นะครับที่แจ้งแล้วก็ตรงนี้นะครับ นะครับ ในกระเป๋า ประมาณนี้นะครับ เครื่องดีมากนะครับ นิ่มๆเลย ก็จะรีวิวให้ดูอย่างละเอียดแบบนี้แหละครับผม ครับ อันนี้ก็เปิดราคาไม่แพงนะครับผม ตัวนี้ก็อยู่ 13,900 นะครับผม ครับรถอยู่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0⃣9⃣4⃣0⃣2⃣3⃣3⃣5⃣3⃣7 นะครับ ครับ ขอบคุณครับ